จะเป็น ภูเขาเงาเงาจ้ะ เงาเงา คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะ เดินลงมาเดินลงมา ค่อยๆเดินก็ได้ ระวังหงายหลังเด้อน่ะ ระวังหงายหลังเด้อ จ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะบ๊ายบาย แต่ก็จะมีนกเยอะนะจ๊ะ จะเอานกให้เบิ่งจะมีนก เย็นสบาย บรรยากาศสดชื่นเนาะจ๊ะ ตรงนู้นไปก็เป็น เห็นอยู่ไหนจะเป็น จังบางแสนจังหยังเนาะจ้ะเป็นแค่บางปูเนาะจ้ะ น้ำก็จะบ่ใสเนาะจ้ะ พอเริ่ม ตะวันเริ่มจะค่อยๆลงเนาะจ้ะ น้ำแถวนี้มันบ่แม่นน้ำทะเลแบบเป็นอยู่ เย็นสบาย บรรยากาศสดชื่นเนาะจ้ะ ตรงนู้นไปก็เป็น เห็นอยู่ไหนจะเป็น ลมเย็นสบาย มาเปิดหูเปิดตาออกจากบ้านสวนนกกระยางนกกระยางขาวบ่เลี้ยวก็บ่รู้ว่านกหยังจ้ะ ผู้ใดรู้ก็บอกเด้อ จังบางแสนจังหยังเนาะจ้ะเป็นแค่บางปูเนาะจ้ะ น้ำก็จะบ่ใสเนาะจ้ะ เดินลงมาเดินลงมา ค่อยๆเดินก็ได้ ระวังหงายหลังเด้อน่ะ ระวังหงายหลังเด้อ หาดเราเรือง ลมเย็นสบายจ้ะ เย็นสบาย บรรยากาศสดชื่นเนาะจ้ะ ตรงนู้นไปก็เป็น เห็นอยู่ไหนจะเป็น เย็นสบาย บรรยากาศสดชื่นเนาะจ้ะ ตรงนู้นไปก็เป็น เห็นอยู่ไหนจะเป็น แล้วก็มีเรือประมงน่าจะเป็นที่ไหนจะเป็นบ้านประมงเนาะ พายายมา เย็นสบาย บรรยากาศสดชื่นเนาะจ้ะ ตรงนู้นไปก็เป็น เขาเห็นอยู่ไหนจะเป็น พอเริ่ม ตะวันเริ่มจะค่อยๆลงมาจ้ะ น้ำแถวนี้มันบ่แม่นน้ำทะเลแบบเป็นอยู่ เดินลงมาเดินลงมา ค่อยๆเดินก็ได้ ระวังหงายหลังเด้อน่ะ ระวังหงายหลังเด้อ ยาย ยกมือ ธรรมชาติ เป็นคล้ายๆหมู่บ้านประมง บ่คล้ายดอก บรรยากาศ พอเริ่ม ตะวันเริ่มจะค่อยๆลงมาจ้ะ น้ำแถวนี้มันบ่แม่นน้ำทะเลแบบเป็นอยู่ พอเริ่ม ตะวันเริ่มจะค่อยๆลงมาจ้ะ น้ำแถวนี้มันบ่แม่นน้ำทะเลแบบเป็นอยู่ แล้วก็มีเรือประมง น่าจะเป็นที่น่าจะเป็นหมู่บ้านประมง เดินลงมาเดินลงมา ค่อยๆเดินก็ได้ ระวังหงายหลังเด้อน่ะ ระวังหงายหลังเด้อ พายายมา พอเริ่ม ตะวันเริ่มจะค่อยๆลงมาจ้ะ น้ำแถวนี้มันบ่แม่นน้ำทะเลแบบเป็นอยู่จั่งบางแสนจั่งหยังเนาะจ้ะ เป็นแค่บางปูเนาะจ้ะ น้ำก็จะบ่ใสเนาะจ้ะ มาจากบ้าน ออกจากบ้านสวนมายายกอก็เอาบรรยากาศ เดินลงมา เดินลงมา ค่อยๆเดินก็ได้ ระวังหงายหลังเด้อน่ะ ระวังหงายหลังเด้อ หาดเลาเรือง ลมเย็นสบาย แล้วก็มีเรือประมง น่าจะเป็นที่น่าจะเป็นหมู่บ้านประมง จะเป็นภูเขาเงาๆ จ้ะ เงาๆ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะ นก นกเป็นอย่างเดียวก็บ่รู้เนาะจ้ะอาจจะเป็นนก พอเริ่ม ตะวันเริ่มจะค่อยๆลงเนาะจ้ะ น้ำแถวนี้มันบ่แม่นน้ำทะเลแบบเป็นอยู่ พอเริ่ม ตะวันเริ่มจะค่อยๆลงเนาะจ้ะ น้ำแถวนี้มันบ่แม่นน้ำทะเลแบบเป็นอยู่ ธรรมชาติ เป็นคล้ายๆหมู่บ้านประมง บ่ขายดอก เรียกนกกระยางนกกระยางขาวบ่ยายก็บ่รู้ว่านกหยังจ้ะ ผู้ใดรู้ก็บอกเด้อ ลมเย็นสบาย มาเปิดหูเปิดตาออกจากบ้านสวนจังบางแสนจังหยังเนาะจ้ะเป็นแค่บางปูเนาะจ้ะน้ำก็จะบ่ใสเนาะจ้ะ มาจากบ้านออกจากบ้านสวนมายายกอก็เอาบรรยากาศ จังบางแสนจังหยังเนาะจ้ะเป็นแค่บางปูเนาะจ้ะน้ำก็จะบ่ใสเนาะจ้ะ ยาย ยกมือ แต่ก็จะมีนกเยอะนะจ๊ะ แต่ว่านกให้เบิ่งจะมีนก เดินลงมาเดินลงมาค่อยๆเดินก็ได้ระวังหงายหลังด้วยน่ะ ระวังหงายหลังเด้อ จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย นก นกเป็นอย่างเดียวก็บ่รู้เนาะจ้ะอาจจะเป็นนก อากาศเราเรื่อง ลมเย็นสบายจ้ะ นก นกเป็นอย่างเดียวก็บ่รู้เนาะจ้ะอาจจะเป็นนก ยาย ยกมือ ลมเย็นสบาย บรรยากาศสดชื่นเนาะจ้ะ ตรงนู้นไปก็เป็น เอาเห็นอยู่น่าจะเป็น ไหน แล้วก็เรือประมงน่าจะเป็นที่น่าจะเป็นหมู่บ้านประมงเนาะ ธรรมชาติ เป็นคล้ายๆหมู่บ้านประมง บ่คล้ายดอก บรรยากาศ พอเริ่มตะวันเริ่มจะค่อยๆลงเนาะจ้ะ น้ำแถวนี้มันบ่แม่นน้ำทะเลแบบเป็นอยู่นกกระยาง นกกระยางขาวบ่ ยายโดก็บ่รู้ว่านกหยังจ้ะ ผู้ใดรู้ก็บอกเด้อ จ้า สำหรับคลิปนี้จ้า บ๊ายบาย เย็นสบาย บรรยากาศสดชื่นเนาะจ้ะ ตรงนู้นไปก็เป็นภูเขา เห็นอยู่น่าจะเป็น ท้องฟ้าให้เพื่อนๆรับชมจ้ะ ท้องฟ้าให้เพื่อนๆรับชมจ้ะ